เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา นภัทรเจริญยนต์ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ระดับแนวหน้าของเมืองไทย ได้สร้างปรากฏการณ์การรวมตัวของผู้ประกอบกิจการอู่ติดตั้งแก๊สรถยนต์ ภายในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนมากกว่า สี่สิบห้า อู่ เข้าร่วมฝึกอบรมและกระชับความสัมพันธ์กันอย่างคึกคักเป็นพิเศษ ในครั้งนี้ ที จี Auto Service Plus ซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์ติดตั้งแก๊สรถยนต์ที่มีคุณภาพระดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพวิชาชีพและธุรกิจร่วมกัน
ในการอบรมครั้งนี้เนี่ยนะฮะคือตลาดเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะฮะและอุปกรณ์ของเราที่เราขายมากที่สุดในต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นที่เชียงใหม่ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าปัญหาเนี่ยมีบ้างหรือเปล่าในส่วนของสินค้าเรา พอดีก็มีวิศวกรจากต่างประเทศนะของ อี เมอร์ โอ เอ็ม วี แอล แล้วก็ วอเทค พอดีเข้ามา ผมก็เลยเออ ได้ไอเดียว่าเออลองให้มาลองอบรมดูว่าเฮ้ยในส่วนของเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ product ของเขาเหมือนกับที่เราทำตลาดอยู่ไหมในเรื่องของสินค้า ซึ่งเราเราเราดูแล้วเนี่ยในส่วนของสินค้าเนี่ยทุกอย่างที่เรามาจาก อี เมอร์ เนี่ยมาได้มาตรฐานซอฟต์แวร์เนี่ยจูนได้ง่ายนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเราก็เหมือนรวบรวมลูกค้าเราทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยนะเพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในส่วนของคุณภาพสินค้าแล้วเราก็จะประเมินผลของเราอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยนะสินค้าเราเนี่ย product ของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า ฮะ เพื่อว่าเราได้ประเมินในครั้งต่อไปว่าเฮ้ยเราจัดงานครั้งนี้นะเราประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยเรามีอะไรที่บกขาดตกบกพร่องในครั้งนี้ เราได้พัฒนาเพิ่มขึ้นต่อไป
ครับวันนี้ก็มีความประทับใจนะครับผมที่ได้อู่ทีจีได้เป็นสื่อกลางนะครับผมให้ระหว่างอู่ติดตั้งแก๊สนะครับผมกับผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าสินค้าจะได้มาพบปะให้ความรู้นะครับผมและเปิดโอกาสให้อู่ต่างๆนะครับผมได้เข้ามาดูงาน present นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมของ อี เมอร์ โอ เอ็ม วี แอล หรือว่าโปรแกรมของเซกนะครับผมในตัวนี้นะครับผมแล้วก็ทางเราก็มีความประทับใจที่ได้เป็นสื่อกลางหรือว่าศูนย์กลางนะครับผมนำตั้งแต่อู่เล็กอู่ใหญ่หรือว่าขนาดกลางนะครับผมได้มาร่วมสัมมนาได้มาพบปะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนปัญหากันนะครับผมมีทุกอู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอู่เฮียมินะครับเรืองชัยยนต์นะครับผมอู่ใหญ่ๆต่างๆหรือว่าอู่เล็กๆต่างๆนะครับผมก็ได้เข้ามาร่วมงานกันรู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า อู่นะครับผมในตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนทั้ง พี่ๆน้องๆทุกคนทั้งนภัสนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผมครับขอบคุณครับผมครับ
ภายในงานยังได้รับเกียรติจากอาจารย์มนูปัญญาคำ อาจารย์ระดับ เจ็ด คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ และคุณนพพรใจพรหม เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สรถยนต์อย่างไรให้ปลอดภัย และถูกต้องตามกฎระเบียบของกรมการขนส่งทางบก ในช่วงบ่ายได้มีการอบรมและสาธิตการปรับจูนอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ด้วยชุดหัวฉีดอีเมอร์ โดยได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ลูก้า เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของอีเมอร์กรุ๊ป ประเทศอิตาลี มาเป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มเนื้อหาการอบรมให้เข้มข้นขึ้น ทางนภัทรเจริญยนต์ได้ส่งช่างจ๋า คุณดิเรกโพทองนาค ผู้ชำนาญการในการติดตั้งแก๊สรถยนต์มากกว่า สิบ ปี มาเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปรับจูนแก๊สรถยนต์ด้วยอุปกรณ์ยี่ห้อ เซก และ โอ เอ็ม วี แอล อีกด้วย ภายหลังการฝึกอบรม ได้มีการมอบใบประกาศนียบัตรอู่มาตรฐานแก่ผู้ที่เข้าร่วมงาน เรียกได้ว่าการฝึกอบรมเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ได้ทั้งความรู้ และถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของอู่ติดตั้งแก๊ส ในเขตจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน ให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นด้วย
งานวันนี้นะครับก็รู้สึกว่าจัดได้ดีได้ข้อมูลและก็เทคนิค สำหรับการนำไปใช้ในการปรับจูนแก๊สการ set up โปรแกรมต่างๆได้ดีขึ้น
เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับในในการในครั้งนี้ก็คือได้ประสบการณ์ได้ความรู้เยอะนะครับ อยากให้จัดแบบนี้ขึ้นอีก เพราะว่าเป็นการนำข้อมูลเทคนิคใหม่ๆเข้ามาเพราะนั้นระบบแก๊สก็ต้อง ตามให้ทัน
ถือได้ว่าเป็นการได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ทางวิศวกรทางจากเมืองนอกเขามาให้ประสบการณ์ชี้แจงในความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมจูนอะไรต่างๆให้เราได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพบางครั้งเราใช้อุปกรณ์ไม่ไม่ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ตอนนี้เขามาแนะนำข้อมูลทางเทคนิคต่างๆทำให้ได้ความรู้ได้รายละเอียดต่างๆได้ได้ดีขึ้น
การอบรมครั้งนี้รู้สึกอบอุ่นมากครับ แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากเทคโนโลยีที่เรา ตามไม่ไม่ทันนะครับ แล้วก็ เป็นรายละเอียดที่เราต้องต้องค้นหาครับ
การจัดงานฝึกอบรมเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถือได้ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยทางนภัทรเจริญยนต์ยังคงมุ่งหน้าสร้างสรรค์ และยกระดับกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจติดตั้งแก๊สรถยนต์ให้ไปในทางเดียวกัน เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคต่อไป